ได้ข่าวว่าไอ้โล้นถังเนี่ยมันจะบวชเราจะไปตามหานักมวยใครเป็นนักมวยเราก็จะไล่จัดให้หมดเลยทุกคนมีใครเป็นนักมวยไหมพี่เป็นไหม ไม่ได้เป็นพี่เป็นไหม
เข็มขัดช่องวันไหน
ตาเดียวกันเลยนี่หว่า ONE เนี่ยใครอยากได้เข็มขัดเฮียนี่คือต้องต่อยแย่งไงแล้วเราจะใช้กำลังทำอะไรอะ
<laughs> เส้นทางการเป็นแชมป์
เข็มขัดไว้เป็นของกูแล้ว
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชนซึ่งอาจจะทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรเชื่อฟังคำสั่งสอนของผู้ใหญ่และผู้ปกครองที่ใช้เครื่องกรองมาลองน้ำกิน
สวัสดีครับผมแจ็คแป๊บโฮนะครับวันนี้ผมได้ข่าวว่าไอ้โล้นถังเนี่ยมันจะบวชวันนี้ผมก็เลยมาเป็นประธานในพิธีนะครับผมถ้าคือไม่มีผมมางานมันก็ไม่ได้บวชหรอกวันนี้ผมก็เลยจะมาตามหานะเห็นส่ง location มาวัดอินทาอะไรอินลาทาอะไรสักอย่างนี่แหละนี่ก็ขี่รถมาสักระยะหนึ่งแล้วยังหาไม่เจอเลยว่าวัดอยู่ที่ไหนวันนี้ผมก็เลยแบบว่าเหมือนมางานเดียวคือยิงปืนนัดเดียวได้นก10 ตัว
ทำไมพี่
คือมางานบวชมันก็จะมางานบุญคือได้มาล่านักมวยด้วย
โอ้ย
นักมวยอะงานนักมวยบวชอะคือมันต้องมีนักมวยมาอยู่แล้วแต่กูเป็นระดับแบบนักเลงเบอร์ต้นๆอย่างเงี้ยกูจะมาเช็คงานไงวันนี้ก็เลยอยากจะมาลองดูที่ว่านักมวยกับนักเลงอะไรมันจะสุดกว่ากันก็จะได้รู้เลยในคลิปนี้นะครับว่านักเลงอย่างผมเนี่ยจะกดนักมวยได้เปล่า
โอ้ย
อย่างน้อยๆวันนี้ผมต้องเก็บประมาณสักกี่คนดีวะ10ป่ะ10 15นะเดี๋ยวผมจะไปตามหานะครับแล้วผมจะไปไล่ล่าในงานเลยว่าจะเป็นยังไงงั้นเดี๋ยวเราเดินทางกันเลยดีกว่า Let's go พี่คนแถวนี้ปะ อะวัดอินวัดอะไรอยู่แถวไหน ไม่งานบวชรู้จักรถถังไหมรถถังรู้จักไหม เขามีงานวัดอ่ะเขามีงานบวชเนี่ยรู้ไหมงานเขาอยู่ไหน วัดอะไรวะ
这个วัดนี้พระเจ้า
งานบวชนะ
เออ
ไอ้โหลนนะที่มันเป็นนักมวยอ่ะเป็นงานบวชมันแล้วมันซัดแล้วทีนี้ต่อยกันเลยระยับเลยทีนี้หลังจากนั้นกินเงาะอร่อยเลยทีเนี้ยใช่ปะล่ะกูว่าแล้วกูปล่อยหมากัดไปวันนั้นจบแล้วเขาขายเท่าไหร่200
อ่า
กว่าตอนนั้น
แต่
อ๋อ100
บอกแต่
โอ้โหได้กี่ตัวโอ้
แต่
โหแม่งเวอร์เกินไอสัตว์เอาไงต่อวะเนี่ยเฮียกูมางานบวชกูเจอใครเนี่ยสัตว์คุยไม่รู้เรื่องด้วย
มา
กูเดินทางต่อแล้วเฮียงานวัดไปนู้น เจอกันเจอกัน ใช่ปะวะ ใช่ปะวะ รถถังอ่ะนักมวยอ่ะใช่ปะ
ใช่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 
นี่งานเขาจะ
ใช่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 
เอาแจ๋วดิครับ
น้ำมันมีป่ะเนี่ยน้ำมันมีป่ะเนี่ย
อ๋อ ป้ามีขายเอามาขวดนึงทั้งนั้นอ่ะมีไทยอินร้านด้วยเอามาขวดนึง เฮ้ยเนี่ยตรงเนี้ย
เท่เท่ครับ
น้องครับเจอนักมวยมั้งยังในงานเนี่ย
ยังไม่เจอเลย
เหรอยังไม่เจอนะ เจอไหมเจอนักมวยยัง
เจอแต่เมียเก่านักมวย
ใครคือเมียเก่านักมวยอ่ะมีประเด็นไว้สัตว์ใครคือเมียเก่านักมวยวะ วับวาบทั้งนั้นเลยวะ มึงถ่ายไม่เป็นเลยตากล้องมึงต้องเสยต้องงัดต้องอะไรแล้วอุ้ยถ่ายมันต้องเสยเสยต้องโอ้คนดูท้อใจแล้วเนี่ยแม่งหาตากล้องใหม่เนาะมันต้องนี่จังหวะนี้มึงต้องงัดเนินต้องแอ่นต้องอะไรมันต้องไปขนาดนั้นแล้วนะ
อ๋อเป็นเวนั้นเดี๋ยวเดินเดี๋ยวผมเดินกลับไปถ่ายแป๊บนึงแป๊บนึง
คนดูเสียใจ อันนี้งานบวช อะไรนะไอถังอะไรป่ะไอโล้นไอโล้นถังอะใช่ป่ะ ใช่ป่ะ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
เอามาถูกงานเลยอะ แจ๋วเลยเรียบร้อยเรียบร้อยกูมาถูกงานแล้วครับพี่น้อง มาถูกงานแล้ว เรียบร้อยเอ๊ะมานี่ก่อนนะมานี่ก่อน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 เป็นนักมวยปะ
ไม่เป็น
ทำไมหน้าเหมือนมันยังวะ
พี่ชาย
ถามว่าเป็นนักมวยไหมแค่นั้นแหละ
ไม่เป็นนักมวยเหมือน
ไม่ได้เป็นโอเครอดตัวไปผมมาตามหานักมวย โอเคครับผมก็หลักๆคือวันนี้ในงานนะครับผมก็จะมาตามหานักมวยเน้นเลยนะไอ้พวกนักเลงนักอะไรมือปืนอะไรไม่เอาเน้นนักมวยบอกเลยอันนี้ก็น่าจะเป็นโต๊ะจีนแหละแต่แปลกนะเป็นคนไทยแล้วจัดโต๊ะจีนงงว่ะอันนี้มีใครเป็นนักมวยไหมตามหานักมวยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ไม่มันงานนักมวยไงพี่เป็นไหมอย่าตอบก่อนว่าพี่เป็นไหมเป็นนักมวยไหม
ข้างหลัง ไม่ได้ข้างหลัง
ไม่ได้เป็นนะ
ข้างหลังเต็มเลย
โอเคไม่ได้เป็นนักมวยพี่เป็นไหมไม่ได้เป็นพี่เป็นไหม ไม่ได้เป็นนักมวยอะไรเนาะ
ไม่ได้เป็นครับ
รู้เรื่องไป งานก็ยังไม่มีใครมานะครับตอนนี้ก็คือเราก็ตามล่าไปเรื่อยๆนะครับวันนี้ขออนุญาตมาร่วมงานทีเดียวเลยเพราะว่าบางทีเราไปเชียร์รถถังเนี่ยต่อยหรือว่าเราไปงานต่อยงานวัดอะไรเงี้ยเราจะเจอไม่ครบงานนี้ก็เราก็รวบทีเดียวเลยเราเจอใครเราก็รวบทีเดียวเลยตามหาจนกว่าจะเจอคือเก็บแต้มมาเจอคนนึงตบคนนึงตบคนนึงต่อยอะไรเงี้ยซัดเลยเอาเลยคือกูเอาเลย อันนี้คือน้องสาวรถถังนะครับก็มาร่วมงานด้วยนะครับมาร่วมงานด้วยนะครับแล้วก็ เอาเจอตัวแล้วเจอตัวแล้วหัวโล้นซะแล้วล่าสุดอยากรู้ว่านักมวยมาไหมครับวันนี้อยากรู้ มานะมานะนักมวยมาสวัสดีครับพ่อว่าสวัสดีครับนักมวยมา
พ่อมาละ
เก็บทรง เก็บทรงดิเก็บทรงดิคุณต้องสำรวมนะครับ
มันมีบททดสอบไหนอ่ะ
มันคนอื่นเขาดูอยู่นะครับตอนนี้
พจนานุกรมไหนหน้า
ขอสักรอบนึงครับขึ้นมอไซค์ไปกับผม ขึ้นมาดิ เดี๋ยวให้แม่งพาไปหานักมวยอ่ะ ไม่ได้บวชแล้วกูบอกเลยแค่นั้นแหละ จะบวชไหมตัดมึงจะบวชนะ มึงจะบวชนะ มึงจะบวชนะ ไม่ต้องบวชแล้วเฮียมารผจญไล่ตัด ไม่ต้องบวชแล้วเองอะมารผจญแล้ว สวัสดีอย่างเป็นทางการแล้ววันนี้ก็อยู่งานบวชของไอ้โล้นถังนะครับต้องเรียกว่าไอ้โล้นถังเพราะว่ายังไม่เป็นพระคนไม่เป็นพระคือเรียกไอ้ได้ไงใช่ไหมพ่อเห็นไหมอันนี้พ่อเป็นคนพูดเองนะ ตอนยังไม่เป็นพระแต่ว่าเป็นพระเราก็ต้องกราบไหว้ใช่ไหมครับ เอาอีกแล้ว ไอ้สัตว์ไม่สำรวมเลยมึงดูเราจะไปตามหานักมวยใครเป็นนักมวยเราก็จะไล่จัดให้หมดเลยทุกคน เคยต่อยมวยไหม
ครั้งหนึ่งในชีวิตแต่ไม่เคยต่อยออกทีวีไม่เคย
ครั้งเดียว
ครั้งเดียวร้องไห้เลย
แพ้
ไม่ครบยก
อ๋อเป็นพี่อันนี้พี่ชาย
ใช่ใช่ใช่
ไม่เคยต่อยมวยคนนี้เคยไหมครับหน้าเหมือนเลยคนนี้หน้าเหมือนกว่า
เคยอยู่ตรงไว้
เคยอยู่ใช่ไหมไหนดูฟันยิ้มยิ้มหน่อย
หมดแล้ว
อันนี้โดนเขาซัด
มา ต่อยเยอะ
ทุกวันนี้ยังต่อยอยู่ไหม
ไม่แล้ว
โอเคไม่ได้ต่อยแล้วก็คือถือว่ายังไม่ได้เป็นนักมวยนะครับ
ไม่มีกูต่อยแล้ว
กูยังไม่เจอเลยว่ะนักมวยวันนี้คือยังไม่เจอเลยว่ะจังๆนะคนนู้นใช่ไหม
มีนักมวยด้วยนักมวยพี่
ใช่ไหมใช่นักมวยไหม
นักมวยเก่า
อ๋อแต่ว่าปัจจุบันคือไม่ได้เป็นแล้ว
ไม่ได้เป็นแล้ว
ยืนให้มันทรงนักมวยหน่อยสินักมวยเก่าอ่ะยืนให้มันทรงนักมวยหน่อยไม่ได้อยากทำไงไม่อยากรังแกอะไรพี่อะไรทำไม ไม่ใช่อะไร
อันนี้
นี่อะไร
ไปบวชรถถังเนี่ยบวชรถถังเนี่ย
อะ ถ่ายอะไรพี่
ไปบวชรถถัง
งานบวชถ่ายอะไรพี่จะถ่ายไปทำไมคือพี่มาถ่ายงานอะไรเขาเนี่ย
ถ่ายงานบวชเดี๋ยวต่อไปถ่ายงานอาชญากรรมแล้วเนี่ย
จะสัมภาษณ์อะไรมีสัมภาษณ์ป่ะสัมภาษณ์ผมด้วยดิสัมภาษณ์ผมหน่อยสัมภาษณ์อะไรมาอะไรพี่
โอเค มาทำอะไรมาทำอะไร
เอาก็มางานบวชไงมาทำอะไรอะมางานบวชรถถังยินดีมากปิติมากครับปิติมาก ปิติมากยินดีมากคนที่เคยรู้จักกันคนที่เคยร่วมงานกันได้บวช
ไม่
ครับยินดีมากครับ
ไม่ใช่นักเลงไม่เกรงนักมวย
ผมว่าเป็นนักเลงแต่พี่เป็นนักมวยหรือเปล่า
ก็ไม่ใช่นักเลงครับแต่ก็ไม่เกรงนักมวยไง
พี่เป็นนักมวยไหมพี่เป็นนักมวยไหมผมมาตามหานักมวยพี่เป็นปะ เป็นไหมถ่ายไว้ถ่ายไว้จะได้ออกข่าวดังๆหน่อยแต่งานเขาสวดกันอยู่เนี่ยมันดังเนี่ยเป็นไหมไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
หลุยถอดเสื้อหน่อยดิถอดสูทให้หน่อยดิ
ถอด
เออถอดหน่อยดิ
เดี๋ยวก่อน ไอ้ลุยเสื้อมึงทำไมถอดยากอย่างนั้นนะฮะ
กูโดนแล้วไง กูโดนแล้ว
ถอดยังไงล่ะไอ้กูถอดยังไงเสื้อมึงเนี่ย
กูโดนแล้ว
อะ
กูโดนแล้วพี่
เดี๋ยวกูเอาเจ้าที่เล่นงานมึงเลยนะ
ผมให้ถอดสูทเฉยๆฮะ
เอ้าถอดมาก่อนมันต้องถอดออกมาหมดแล้วก็ใส่ใหม่
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูไม่น่าใช้ถอดเลยไม่น่าถอดเองดีกว่าวะแล้วทิ้งเสื้อกูด้วยมึงดูไม่เคยโดนนะไม่เคยหลับไม่เคยหลับ
มันอยู่ในงานมันดูไม่ดีใส่เสื้อดีๆพี่ไม่ได้แกล้งนะพี่ถอดจากสูตรพี่เทพมาแกล้งเองนะเองให้พี่ถอดสูตรพี่ถอดให้ถอดยังไงล่ะไอ้กูถอดยังไงเสื้อพี่ใส่ให้เดี๋ยวจะหาว่า
เฮ้ยเดี๋ยวมันเป็นอย่างนี้ทุกคนเลยวะตลกตลกเป็นนี้หมดเลยปะวะ
ทำไมมึงเป็นคนหัวเล็กเนี่ย
ไม่อันนี้คืออะไรพี่
เข็มขัดจ้องวันไงใช่หนักนะหนักนะ
อ๋อนี่เหรอ อุ้ยตาเดียวกันเลยนี่หว่า ONE เนี่ย
ใช่ใช่ใช่ตัวไอ้นั้นอันนี้ตัวไอ้นี่วัน
อ๋อ อุ้ยหนักจริงว่ะนักมวยคนที่ใส่ได้นี่ไม่ต้องกำลังถึงนะ
ปาดบ่าดิ
อ่ะเราจะให้ทีมงานของ
ต้องอย่างนี้เหรอ
ใช่
หมูหยองนะครับ
อย่างนี้ฮะ
ใช
ขับกล่อมในด้านข่องเสียงเพลง
เราเวลาสมมุติว่าแพ้เนี่ยอันนี้ก็จะไปอยู่ที่คนอื่นเงี้ยเหรอ
เพื่อ
ใช่
หมายถึงว่าตอนนี้เข็มขัดอยู่กับเรา
ก็จะวันไหม
แต่ถ้า
ขอบคุณ ไฟแสงสีเสียง
โอ้ ที่รถถังถือในรูปเนี่ยคือเขาต่อยแค่แย่งกันอันนี้ พอต่อยเสร็จแล้วอันนี้ก็จะไปอยู่ที่คนอื่นเลยถ้ามุดเขาชนะ
มันต้องเส้นใหม่เลย เส้นใหม่เส้นใหม่ใช่
แต่อันนี้ก็ยังอยู่กับรถถังเนี่ย
ใช่แต่ว่าแชมป์จะไม่มีแล้ว
อ๋อแล้วก็ไม่มีค่าแล้วไม่ได้เป็นแชมป์แล้วอะไร
ใช่
แต่ตอนนี้ปัจจุบันนี้คือยังเป็นแชมป์อยู่
ใช่มันยังไม่มีใครมาขอท้าจริง
คือต้องต่อยใช่ไหมถึงจะได้ผมถึงจะได้แบบนี้
ใช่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 
ผมเข้าใจละโคตรหนักเลยครับ อ่ะ ตึงว่ะ ภูมิใจแทนคนไทยเลยว่ะอันนี้ต่างประเทศเขาก็มาต่อยแย่งเลยใช่ไหม
ใช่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 
เป็นพี่ชายของรถถังครับนี่พี่ชายแท้ๆเลยครับสองคนนี่เป็นคนดูแลเข็มขัดอีกทีหนึ่งนะ เก็บมาเลยได้พี่
ทำอะไรอ่ะ
พอดีพี่ทำอะไรนะ มึงเห็นปะเขาบอกว่าใครอยากได้เข็มขัดเฮียเนี่ยคือต้องต่อยไง ใครอยากได้เข็มขัดเฮียนี่คือต้องต่อยแย่งไงแล้วเราจะใช้กำลังทำเฮียอะไรอะขโมยดิเฮียรอเลย
แล้วเอาแชมป์อย่างนี้เลยเหรอพี่
เอาดิที่จะรอหาอะไรล่ะถ้ามึงต้องไปต่อยเองมึงหนักปะล่ะกูถามแค่นี้แหละ
รถอยู่ไหนก่อนพี่
นี่ไงข้างหน้านี่จอดเนี่ย ฮะ อะไรเฮียอะไรมึงเข็มขัดเฮียอะไรมึงเงียบๆไปดิอย่าปากดีดิมวยเฮียอะไรอย่าทาย
เส้นทางการเป็นแชมป์ เข็มขัดวันเจอพี่กูสด
เส้นทางการเป็นแชมป์ไม่ได้
พี่งาน
นี่ไงถังไอ้ถัง ถัง ไอ้ถัง ไอ้ถังเข็มขัดไว้เป็นของกูแล้วถัง กูแล้ว ขัดวันเป็นของกูแล้ว ไอ้ถังโดนกู
ตรงนี้เลยเหรอพี่
เอางี้เลย โอเคครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้แจ็คแปปโฮนะครับ EP หน้านะครับเราจะไปส้นตีนที่ไหนจะเจอส้นตีนหรือเปล่านะครับคอมเมนต์มาด้านล่างนะครับอยากให้ผมทำคลิปอะไร Let's go
โอ้ย
เข็มขัดแชมป์วันที่มึงใช้แรงต่อยกันมากูไม่ต้องใช้อะไรเลยอยากได้ตามแมวคืนนะจ๊ะ กูไปละ
เอางี้เลยเหรอพี่
เอางี้เลย
ไป
จบของจริง
ไป